สวัสดีค่ะ น้องมิ้นท์ ชาลิดาค่ะสวัสดีค่ะไปไหนครับวันนี้ทำอะไร
วันนี้มาทำผมค่ะมาทำสี
ทำสีผมนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่จะขอชี้แจงนิดนึงว่าสีผมน้องมิ้นเคลือบมา แล้วปลายมันดำใช่ไหมเห็นไม่ช่างบอกเมื่อกี้นะ แล้วก็โคนมันจะออกมาเป็นสว่างนิดนึง ปลายมันจะดำนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แอบส่องเนาะค่ะ
แอบสับ
แอบส่อง เอ๊ะใครนะมานั่งเฝ้าแฟนหรือใครนะ
หนุ่ม
มานี่เลยหนุ่มน้อยคนนี้ยืนมาเลยลูกมา อันนี้น้องม่อนนะคะ น้องชายจริง ๆนะคะ ตอนนี้อายุสิบหกครับ สูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบครับผม
โอ้ยแต่ดูเหมือนประมาณเยอะเหมือนกันนะ ดูเหมือนร้อยเก้าสิบนะลูก <laughs> พี่ขายสินค้านิดนึงค่ะ น้องม่อนโสดนะคะ <laughs> กำลังเรียนตั้งใจเรียนอยู่ค่ะ ก็ไม่เปิดโอกาสนะคะ ไม่ขายสินค้ามากนะคะ ให้ไปตั้งใจเรียนก่อนเนาะ ยังไงไป follow น้องม่อนได้นะ ใน ไอ จี นะ เดี๋ยวพี่จะแอดไปบนหัวเนาะหัว ไอ จี ให้ เอ้ยหัวในคลิป ค่ะน้องมิ้นค่ะฝากละครไหม
ฝากละครคิวบิกด้วยนะคะ on air ปีหน้า แล้วก็ฝาก Happy New Year ทุกคนด้วย
อ่า ขับรถดีๆนะ เดินทางนะ
ไหนก็ระมัดระวังนะคะ เที่ยวกันให้สนุก
ได้ ขอบคุณค่ะ คิวบิกนะ ติดตามกัน สวัสดีค่ะ